สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดึงยอดถั่ว นะคะ ดึงยอดถั่วยังไง ก็คือดึงให้มันขึ้นข้างบนนะคะ เพราะถ้าไม่ดึงอ่ะมันจะตก เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือดึงที่ดึงเสร็จแล้วนะคะ วันนี้มีเชือกฟางก็เลยใช้เชือกฟาง นะคะ ถ้ามีเชือกไนล่อนก็ใช้ได้นะคะ เชือกอะไรก็ใช้ได้ นะคะ อันนี้คือต้นถั่วของเราเมื่อโตมา อันนี้เหลือไว้2ต้นเนาะ นะคะ ก็จะใช้ฟางผูก ตรงนี้ นะคะ รัดเข้าไปใต้ใบ นะคะ ผูกไว้อย่าให้แน่นมากนะคะ เพราะว่าต้องเผื่อให้ต้นถั่วของเราโตได้นะคะ แล้วก็เราก็รัดขึ้นไป นะคะ รัดเบาๆ นะคะ ไม่ต้องรัดจนแรงนะคะ รัดเบาๆผูกหลวมๆ นะ เพื่อให้มันเจริญเติบโตไป อันนี้เราก็ ผูกแล้วก็ดึงขึ้นไป นะ คือเราต้องการให้มันขึ้นไปค้างที่เราใส่ไว้ข้างบน แล้วก็ดึงขึ้นไปผูกไว้ นะคะ กับค้างที่อยู่ด้านบน นะคะ อันนี้ก็มี2ต้นก็เลยผูกเป็น2หลัก นะ อันนี้มันมีเสาอยู่แล้ว เสาค้ำแล้วก็ทำให้มันเลื้อยขึ้นไปตามเสานะคะ ผูกแล้วก็ดึงขึ้นไปตามเสา อย่างนี้นะคะต้นนั้นก็ผูกแล้วเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็ผูกแล้ว นะคะ ผูกขึ้นไปข้างบน นะคะ ต้นนี้ก็ผูกแล้ว นะคะ เห็นไหม นี่จากต้นถั่ว เพราะว่าถ้าไม่ผูกมันจะนอนระเนระนาดแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะแบบหาที่ยึดเกาะไม่ได้นะคะ มันก็จะแบบ อยู่อย่างนี้ นะคะ มันไม่มีค้างให้มัน ทีนี้เราก็ต้องดึงพยุงช่วยเหลือมันนะคะ ให้มันขึ้นไป ได้รับแสงอยู่ด้านบน นะคะ แล้วก็เวลาที่เขาออกฝักออกลูกมา ฝักเขาก็จะย้อยลงมาอย่างสวยงาม แล้วก็ไม่ติดพื้นดินนะคะ ไม่มีพยาธิแบบจากพื้นดิน นะ ไอ้ตัวนี้ นะคะ เอาเหมือนจะหัก นะคะ แล้วก็วันนี้เด็ดยอดถั่วด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มาเด็ดยอดถั่วด้วย ทำไมต้องเด็ดยอดถั่ว ก็คล้ายๆกับคลิปที่แล้วนะคะ ที่เด็ดยอดพริกก็คือต้องการให้มันแตก นะอันนี้จะเด็ดเลยนะ ต้องการให้มันแตกพุ่มเป็นพุ่มใหญ่ ให้มันแตกกิ่งก้านออกมาหลายๆกิ่ง นะเราก็จะได้ผลผลิตที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เด็ดแล้วนะคะ เด็ดแล้ว นะ เด็ดยอดเรียบร้อย นะ ทีนี้มันก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมานะ อันนี้ก็ ต้องเด็ดเช่นกัน แต่ตัวนี้มันหักนะคะ นี่คือยอดของมันเนาะ แล้วก็ทำการเด็ด นะ ตรงนี้ได้เลย นะ เด็ดกิ่ง พอมันเริ่มยาวสักหน่อยนะคะ สักประมาณ เนี่ย เมตร 2 เมตร ก็เด็ดได้เลย นะ เพื่อให้มันแตกกิ่งใหม่ นะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะเด็ดในรอบต่อไปนะคะ อันนี้ก็เด็ดแล้ว เด็ดแล้ว เด็ดยอด ไอ้ตัวนี้ก็เด็ดแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็ผูกเรียบร้อยนะคะ ให้มันเคลียวขึ้นไป เราบังคับมันนะคะ ให้มันเคียวขึ้นไปข้างบน นะขึ้นไปกับค้างอยู่ค้างข้างบนนะคะ ที่เราทำค้างไว้ให้มัน นะคะ โอเค วันนี้ก็ นะคะ มาทำคลิป นะคะ แค่นี้เราปลูกถั่วแบบไร้สารพิษ ปลูกผักแบบไร้สารพิษนะคะ เป็นเรื่องปกติที่จะมีเห็นไหมคะ เพี้ยมาเริ่มลง เราก็ จะมีวิธีกำจัดเพี้ยมาให้ดูนะคะ อาจจะใช้ขี้เถ้าหรือว่า สไลด์ผสมน้ำนะคะ น้ำขี้เถ้าผสมน้ำ นะคะ เพื่อไล่เพี้ยหรือว่ายาสูบก็ได้นะคะ ยาเส้นแช่น้ำเอาน้ำของมัน นะคะ มาฉีดพ่นไล่ได้เหมือนกัน นะคะ โอเค ก็คงจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะคะสำหรับต้นถั่ว แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ